อ้าวสวัสดีครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องของ Gen-X นะครับ อ่าคลิปนี้นะครับ ผมมีหนังสือเกมที่น่าสนใจมานำเสนออีกแล้วนะครับ วันนี้เรามาแกะเล่มนี้ชมกันครับ เกม Pokemon Legends Arceus ผมอ่านผิดหรือเปล่าเนี่ย น่าจะใช่นะ สำหรับโปเกมอนเทรนเนอร์ทุกคนนะครับที่กำลังเล่นเกมนี้อย่างสนุกสนาน พอดีทางนิตยสาร Gamefixs นะครับ เขาได้ส่ง หนังสือเล่มนี้มาให้ผม ผมก็เลยถือโอกาสนำมาแกะรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันว่าหนังสือเล่มนี้น่าสนใจแค่ไหน ตัวรูปเล่มนะครับก็เป็นไซส์ Pocket Book นะครับ ความหนา หนาอยู่เลยนะครับเนี่ย หนาหนาเลย <laughs> ความหนาจำนวนหน้ากี่หน้าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค ผมขอลองแกะก่อนนะครับ ก็ภายในเล่มก็จะ เช่นเคยครับ ใบต่างๆรวมถึง การ์ดสะสมคะแนนของทาง Gamefixs เอาไว้ แลก ของสมนาคุณของเขานะครับ รูปเล่ม ก็ โอ้โห นี่นะครับ เปิดผ่านๆเร็วๆให้ดูก่อนเลย เท่าที่สัมผัสนะครับ อันนี้ เป็นกระดาษ กระดาษอาร์ต กระดาษอาร์ตสีสี พิมพ์สีสีทั้งเล่มนะครับ โห รวมข้อมูลของ โปเกมอนเอาไว้เยอะมาก นี่มันน้องๆ Encyclopedia หรือเปล่าเนี่ย อันนี้มันรุ่นบุกเบิกเลยโปเกมอนตัวนี้ ถึงแม้ผมจะไม่ใช่เซียนโปเกมอน แต่ผมก็รู้จักหลายตัวอยู่นะ ประมาณสักสี่ห้าตัว <laughs> เล่มนี้นะครับ เดี๋ยวดูจากหน้าปกก่อนนะครับ ปกก็เป็นกระดาษอาร์ตนะครับ เคลือบน่าจะเคลือบ ยู วี เนาะเขาเรียกแบบนี้นะ แล้วก็ พิมพ์เป็นชื่อ Pokemon Legends Arceus นะ น่าจะ Arceus นะ ถ้าผมอ่านชื่อไม่ผิดนะ แล้วก็ ฉบับนี้นะครับ เขียนโดย ผู้ใช้นามปากกาว่ากีโยตินเล็ก ภายในหนังสือนะครับ ก็จะเป็นอย่างที่แจ้งอ่าอย่างที่บอกไปเมื่อกี้นะครับ ก็เป็นกระดาษอาร์ตนะครับ แล้วก็พิมพ์เล่มนี้บอก พิมพ์สีสีทั้งเล่ม และจำนวนหน้ามีถึง สามร้อยแปดสิบสอง หน้า โอ้ หนา หนานะครับ แล้วก็เป็นไซส์พอดีมือสำหรับคนที่เล่นโปเกมอนภาคนี้อยู่เนี่ย มีข้อดีอะไรในหนังสือเล่มนี้บ้างนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เปิดกันที่สารบัญนะครับ ก็แน่ๆก็คือมีรีวิวโปเกมอน ก็คือรีวิวตัวเกม Pokemon Legends Arceus แล้วก็แนะนำเกี่ยวกับตัวละครนะครับ ตรงที่เมนูเขาเขียนเอาไว้ในสารบัญนะนะ ไล่มาก็จะมีตารางแสดงไอเทมเหรอ แนะนำร้านค้า อ๋อ ระบบวิธีการเล่นต่างๆ การอัปเกรดกระเป๋า ก็เกี่ยวกับพวกตารางสินค้า แล้วก็เนื้อเรื่อง เนื้อเรื่อง mission ต่างๆ ไล่ตั้งแต่ mission ที่หนึ่ง ไปจนถึง Final Mission โอ้โห ค่อนข้างละเอียดนะ และจำนวนหน้าถึง สามร้อยแปดสิบ กว่าหน้า นี่นะครับ เปิดให้ดูคร่าวๆว่านี่นะครับ สำหรับแฟน โปเกมอนที่เล่นเกมนี้นะครับ ก็อันนี้เป็นเกมของเครื่อง Nintendo Switch นะ ตัวที่น่าสนใจของของเล่มนี้นะที่ผม ในมุมมองของของคนที่ชอบหนังสือ สะสมหนังสือเกมพวกนี้นะ คือเนื้อเรื่อง แนะนำ การผ่าน mission แนะนำตัว monster ที่เราสามารถเจอและและและสามารถจับได้นะ ก็มีการแนะนำนะว่าในพื้นที่นะครับมีมี world map นะครับว่า monster มันจะโผล่อยู่ใน พื้นที่ไหน แล้วก็ นะครับ โชว์พวก ข้อมูลเงื่อนไข พวก quest ต่างๆ แนะนำรายละเอียดชัดเจนนะ ผมยกตัวอย่างนะ mission ที่หนึ่ง In an Unfamiliar Land โอเค ชื่อชื่อน่าจะเป็นชื่อดินแดนของเขานะ อ่านผิดอ่านถูกก็อย่าว่ากันนะครับ ก็ก็มีการแนะนำตั้งแต่ว่าเนื้อเรื่องว่าเดินทางมาถึง ต้องเจอคุยกับ เอ็น พี ซี ตัวไหน เนื้อเรื่อง ดำเนินต่อด้วย ต้องทำอะไร ผมไม่ spoil มากนะครับ เพราะว่าบางคนอาจจะชอบที่จะเล่นเองด้วย ก็จะมีการแนะนำพื้นที่แล้วก็การที่จะต้องเจอศัตรู อย่างถ้าเราจะต้องไปเจอบอส มีระบุด้วยนะ บอสเลเวลเท่าไหร่ แล้วก็มีทิปด้วยนะ ความสามารถแนะนำว่าบอสตัวนี้เราควรจะสู้กับมันยังไง มีแนะนำให้ด้วย ที่ผมเคยบอกหลายๆ ครั้ง การที่ทำบทสรุปเกมแล้วเขาพยายามตั้งใจเขียนขนาดนี้ก็คือต้องยอมยอมให้เขาในความตั้งใจเนาะ สำหรับเล่มนี้นะครับถ้าเป็นแฟนโปเกมอนตัวจริง แล้วก็กำลังไฮกับเกมนี้ Pokemon Legends Arceus น่าจะถูกชื่อนะ เล่มนี้ผมว่าคุณควรน่าจะมีเก็บไว้คู่กับเกมของคุณนะครับ จำนวนหน้าสามร้อยแปดสิบกว่าหน้าราคา ราคาที่เขาแจ้งผมมา สามร้อยเก้าสิบห้าบาท คุณดูความหนาของหนังสือนะดูนะครับ ปกเล่มนี้เลยนะสามร้อยเก้าสิบห้าบาทคุณจะได้หนังสือหนาขนาดนี้ข้อมูลแน่นๆเกี่ยวกับตัวเกม ผมพูดถึงข้อดีไปนะส่วนข้อเสียเนี่ยผมอยากจะให้คุณลองสัมผัสเองเพราะว่าผมไม่กล้าฟันธง เพราะผมยังไม่ได้เล่นเกมนี้เองกับตัวผมแค่มาแนะนำว่าหนังสือเล่มนี้ มันน่าจะคุ้มไหมสำหรับคนที่ชื่นชอบเกมนี้ หนังสือเกมหลายๆเกมอย่างที่ผมซื้อมานะบอกตามตรงว่าบางเกมผมอาจจะเคยเล่นจบเมื่อนานมาแล้วบางเกมอาจจะซื้อมาไม่เคยเล่นจบเลยด้วยซ้ำบางทีเราแค่เราเปิดหนังสืออ่ะ มันถ้ามันสามารถเติมเต็มความรู้สึกของเราได้ อย่างการที่เราจะได้เห็น ข้อมูลของ monster ที่อยู่ในเกมถึงแม้จะเป็นตัวหลังๆที่เราอาจจะยังเล่นไปไม่ถึง อาจจะทำให้คุณมีความรู้สึกว่าเฮ้ย กลับมาเล่นมันให้มันจบดีกว่านะ สรุป เอาแค่รูปลักษณ์ ตัวนี้ในความรู้สึกของผมนะครับ ราคานี้ กับหนังสือ ที่มีข้อมูลแน่นขนาดนี้ วัสดุในการทำ ผมถือว่าโอเคเลยนะไม่แพงไม่แพงนะ ถ้าคุณไปซื้อหนังสือนิตยสารเมืองนอกสูสีกันเลยนะครับผมว่าเกรดใกล้เคียงกันเลย ผมว่านี่แหละ ตอบโจทย์ของคน สะสมหนังสือนะเล่มใหญ่เก็บยากเล่มนี้แหละโอเค ขอบคุณมากครับที่ชมคลิปนี้ แล้วโอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ